สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องปองปาย เบิดสุผู้สุคน <laughs> อ่า วันนี้นะครับ เมนู แกงอ่อม แกงอ่อมเนื้อ <coughs> ซื้อเนื้อเศษอยู่ตลาด ตลาดนัดนะครับ ใส่อ่อมใส่อันผักอีเลิศ ภาษากลาง ใบชะพลู แล้วก็ใส่ใบผักไส่ ภาษากลางบ่จัก อ้อ ยอดมะระขี้นก อืมอืมอืมอีกอันหนึ่งที่ใส่นะครับ ผักคาด ภาษากลางนี่บ่ฮู้ดีๆ แต่กินไปแล้วเนี่ย <coughs> ผักอันนี้กินไปแล้วเนี่ยมันสิรู้สึกว่า ภาษาอีสานบ้านผมคือ มันสิเด้าลิ้นจักหน่อย <laughs> มันจะหึ่นๆ ลิ้นนะ มันจะอะไรกับลิ้นสักสักอย่าง ใส่ไปสามอย่างครับ ผัก แกงอ่อมเนื้อวันนี้ เนื้อเศษ <coughs> ลองดูครับ แต่ว่าชิมแล้วอร่อยมาก ภรรยาเป็นคนทำ ผมเป็นคนกิน <laughs> ร้อนๆ นะครับ จากเตา เอ้ย จากหม้อ อืม อื้อหือ แซ่บ ว้า ร้อน แกงอ่อมเนื้อ อืม เนื้อเศษ เนื้อซุมื้อกะกินแทบจะบ่ได้ อันนี้ซื้อมาก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะ ซื้อมาพอได้เฮ็ดกิน เป็น <coughs> คาบเดียว เพราะเนื้อมันแพงเหลือเกิน บังเอิญว่า <coughs> บังเอิญว่าอยาก <coughs> อยากคิดถึงผักอีเลิศ คิดถึงผักใส่ คิดถึงผักคาด อืม ลองมึงครับพี่น้องครับ ผักสามอย่างนี้นี่ มีคุณ รสชาติต่างกัน มันจะได้รสขมของ มะระขี้นกแล้วก็ยอดมะระขี้นก อืม จะได้กลิ่นหอมของผักอีเลิศ ใบชะพูเนี่ย อืม โอ้สุดยอด <coughs> สุขใดจะเท่า เสี้ยวหนึ่งของความสุขนะครับสุขใดจะเท่ากับการกิน <coughs> การมีชีวิตที่ดี คุณกินไข่ต้ม วันละฟอง เพราะคุณไม่มีเวลา คุณทำธุรกิจพันล้าน <coughs> คุณกินแค่ แซลมอน สองสามชิ้น คุณกิน เนื้อ <coughs> อะไร <coughs> เนื้อโกเบ เนื้อพิชังบุ <coughs> อยากกินน้ำดื้อเลย <laughs> หากผมมีปัญญาครับกุ้งมังกร lobster อะไรก็แล้ว ไม่รู้ปูอลาสก้าอะไรก็แล้วแต่ ก็อยากกินอยู่ เห็นในคลิปเห็นใน TikTok เห็นใน YouTube เห็นในหลายที่ ยูทูบเบอร์หลายคนก็ ก็ก็ได้กินกันนะครับ ก็เลยอยากอยากกินเหมือนเขา <coughs> แต่ยัง ยังไม่ดัง ช่องยังไม่ดัง ก็เลย กินเท่าที่กินได้ ไปกินคือเขาแบบชิบหายนะครับ lobster ตัวหนึ่ง อ่าไม่รู้ จำไม่ได้แต่ที่แน่กุ้งลายเสือนี่ โลนึงแปดร้อยเก้าร้อย ประมาณนี้ครับ อืม ก็เถอะ กินข้าวปุ้นกินตำหุ่งไป แล้วก็ เมนูพิเศษก็ อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูพิเศษเลย พิเศษเพราะอะไรครับ ราคาเนื้อมันแพง
ป้าปวดฉี่ ปวดฉี่
<laughs> ลูกปวดเหี่ยว <laughs> โอ้มีแห้งขนาด คักขนาดพี่น้องเอ้ย <coughs> มันจะได้รสชาติของผักอีเลิศ ผักคาด ซึ่งเด้าลิ้นเอียงเลยก็ว่าไป <coughs> ไปกลมกล่อมในในปากเรา <coughs> ได้รสขมของยอดมะระ ผมแนะนำนะครับ เมนูนี้แนะนำมาก แกงอ่อมทำเหมือนเหมือนเหมือนแกงอ่อมทั่วไป คุณจะอ่อมกระดูกหมูก็ได้อ่อมไก่ก็ได้อ่อมอะไรก็ได้ อ่า <coughs> จากไร อ่า ความรู้สึกเดิมๆผมนี่ ที่ผมบอกว่า มันใส่เปรี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงอ่า รสชาติของอ่อม แกงอ่อม ใส่ปลาร้าใส่อะไร อืม แต่เมนูนี้นี่อย่าไปใส่เปรี้ยว เพราะว่ามันมันจะดึง ดึงกลิ่นดึงรสชาติของ ความขมของ ยอดมะระ แล้วก็กลิ่นของ อ่าใบชะพู ผักอีเลือดเท่านี่ มันจะดึงตัวนี้ไป คนละอย่าง ศาสตร์และศิลป์ของการทำงานเออ <coughs> ของการทำอาหาร <coughs> คุณทำคุณกิน คุณชอบแบบไหน คุณก็ทำแบบนั้นให้คนอื่นกินให้ลูกค้ากิน ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้ <coughs> โอ้ องค์ประกอบของเชฟเนาะ ก็พูดไม่ได้ การเป็นเชฟที่ดี <coughs> แต่ส่วนตัวผมคิดว่า การเป็นเชฟที่ดีนะ เมื่อไหร่ที่คุณทำครั้งแรกที่คุณทำอร่อย คำว่ามาตรฐานมันต้องมี <coughs> แสดงว่าคุณต้องทำทุกอย่าง <coughs> ทั้งชีวิตคุณถ้าคุณยึดถือคำคำว่าเป็นเชฟ เป็นกุ๊ก เป็น คนทำอาหารให้คนอื่นกิน <coughs> คุณต้องยึดถือคำว่า <coughs> มาตรฐาน ถ้าคุณรักษามาตรฐานได้ คุณเป็นเชฟที่ดี โอ้สิบนาทีกว่าแล้ว โอเคครับ บ๊ายบาย ประมาณสิบนาทีแต่ละคลิป โอเคครับ จะพบกัน คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ